เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยวันนี้ตู้โกฮังก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีเวนท์ที่เข้ามาวันนี้คร่าวๆก่อนนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมอย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คืออันนี้นะครับผม Super Training of Goku Family คือด่านอะไรก็ไม่รู้นะครับใช้กุญแจนะฮะไขเข้าไปเล่นได้นะครับผมแล้วก็มีแจกFamily Kamehameha นะครับ3ตัวฟรี ECA ที่แลกเอามาแล้วนะครับผมก็น่าจะเอามาใช้เล่นใน Chain Battle ได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่มีหรือยังไม่มีแลกมาก็เก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็น่าจะได้ใช้นะเอาเป็นตัวให้เพื่อนยืม Rising Dragon Carnival มาตามนัดนะครับผมก็ ตู้นี้ก็น่าจะยังไม่มีโกคู UI ให้แลกนะครับน่าจะเป็นตู้หน้าตู้นี้ก็น่าจะยังเป็นโกเหงือกอยู่นั่นเองนะครับผม ECA ไม่มี Super 17 เฉยนะครับผมบ้าบอคอแตกมึงบ้าปะเนี่ยเอาบูฮังมาทำไมเนี่ย <laughs> ฮะที่มารอบที่แล้ว ไม่ใช่เหรอทำไมถึงไม่มี Super 17 อ่ะงงมากเลยนะงงมากแล้วก็ Saiyan Warrior Race อันนี้อย่างที่ผมบอกครับไปเก็บเหรียญนัปป้ากันตามสบาย <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่ามี LR นัปป้ามาเหรียญ Awake มัน drop ยากมากจริงครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าปรับ rate หรือยังนะอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรสนใจมากนะครับผมก็ไม่มีด่านให้ฟาร์มปุ๋ยโกฮังแล้วนั่นเองนะฮะเอาออกเฉยด่าน story แต่ของไอช็อกโกแลตมันยังมีให้แลกอยู่ไม่แน่ใจว่าแลกได้อยู่หรือเปล่านะถ้าแลกไม่ได้นี่ก็คือเอาด่านปุ๋ยออกคืออีหยังมันว่าจะให้คนไขกุญแจไปเล่นนั่นเหรอ ก็มีแค่ประมาณนี้นะสำหรับข่าวอัปเดตไม่มีอะไรมากเรามาดูตู้กันเลยดีกว่านะฮะ
2,000 years later.
โอเคครับผมในที่สุดก็มาเปิดตู้ได้สักทีนะเพราะว่าเกมเจ๊งนะเมื่อกี้นี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับเข้าไม่ได้แล้วก็โหลดช้ามากนะครับผมโอ้โหสงสัยคนอยากเข้ามาเปิดโกคังกันมากมายมหาศาลเลยนะไม่น่าเชื่อว่าจะขายดีขนาดนี้นะผมซื้อตั๋วแพ็คปีลาฟมาแล้วนะครับมันการันตี1หน้าตู้นะเดี๋ยวเรามากดเลยดีกว่าไม่รู้ได้กี่ใบนะครับผม โอเคเบจิต้ายำชา <laughs> ดูจากทรงแล้วยังไงมันก็น่าจะได้1ตัว หน้าตู้แล้วเนาะใช่ไหม แต่จะเป็นตัวอะไรนั้นจะเป็นโกฮังปิดตู้เลยไหมเราจะได้ save 400 เม็ดเราเลยหรือเปล่าครับต้องมารอดูกันต่อไปนะครับกดไว้ๆหน่อยแล้วกันนะสำหรับตู้นี้ โอ้โหได้เยอะมาก อือหือกี่ใบเนี่ยโอ้โหได้ฮังเมด กูว่าแล้วนะฮะแล้วก็ได้คูลเลอร์โอ้โหโคตรกาก ได้ฮังเมดนะครับซึ่งเกินลุงไปแล้วนะที่เท่าไหร่20ตัว แล้วก็ได้คูลเลอร์มาอีก1ตัวดูจากทรงแล้วกูไม่น่าจะได้ตัวใหม่แน่ๆเลยฮะมึงทำกูแล้วแน่ๆครับต้องเสียตังค์หนักแน่นอนฮะเพราะว่าดูจากทรงมาแจกแบบนี้นะฮะ บีลุสก็ยังเอ๊ะบีลุสนี่กลับมาแล้วเหรอกลับมาไวมากนะเนี่ยนี่เท่ากับว่าเราได้แลกตัวใหม่เดี๋ยวนะ เอ้าไม่มีฮังอนาคตม่วงเหรอเวรกรรมมึงเอาบีลุสมาแทนแล้วไม่เอาฮังอนาคตม่วงมาเนี่ยนะ ชิบหายแต่ไม่เป็นไรบีรุสใหม่กว่าเก่งกว่าด้วยนะหน้าติดสติ๊กเกอร์โคตรๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้แลกบีรุสมาใช้กันแล้วนะในรอบนี้นะแต่ไม่เป็นไรวะ ไม่มีโกหังอนาคตม่วงเฉยเลยงงแปลก ช่างมันมาไม่มีก็ไม่มีนะ เรามากดดูนะครับผมไม่ได้กดตู้มานานความเฮงของเรา <laughs> จะยังสถิตอยู่ไหมเฮงซวย มาตีแรกมาเลยนะครับผมบิจิโต้แต่ก็ ดูจากทรงแล้วผมว่าผมน่าจะได้โกหัง ultimate สีแดงเยอะมากแล้วก็ <laughs> น่าจะได้คูลเลอร์นี่แหละเยอะมากๆแน่เลยนะครับดูจากทรง อ้าวเฮ้ย Fake Out อ่ะมา ปรากฏว่าเป็นนั่นไงกูว่าแล้วนะฮะผมว่าแล้วนะครับดูจากทรงนะครับเมทัลคูลเลอร์มาเยอะแน่นอนนะครับ เบื่อการกดกาชาที่แบบมันจะรู้อยู่แล้วเลยว่าแบบมันจะต้องได้อะไรนะคือถ้าเกิดว่าตู้ไหนมันง่ายมันก็ง่ายไปเลยอ่ะคือตู้ไหนแม่งยากแม่งก็ยากไปเลยอย่างแบบ ตู้บูกับ เบจิโต้อย่างเงี้ยมาโคตรง่ายเลยนะแบบรู้เลยแบบตัวอื่นไม่ค่อยออกแต่นี่เรากดตู้แพ็คปีละไปแล้วเสือกออกเมทัลคูลเลอร์ไอตู้เฮียนี่ก็ออกน่าจะทรงแบบกับไอโกฮัง ultimate ผมแบบดูจากทรงเลยคือเกมแม่งล็อกมาแล้วคูลเลอร์กับ ultimate ไอตัวเก่ารัวๆตัวใหม่มึงเสียสักประมาณเป็นหมื่นนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับหลังจากจบคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเราผมเปิดไม่ได้ในคลิปนี้นะผมก็จะไปหลังไมค์กดจนได้ทันทีนะไม่รอแล้วกูขี้เกียจ หยำฉามาเบจิต้ากับทรังนะครับ3คนนะครับดูจากทรงเหมือนจะมีอะไรแต่ไม่มีอะไรเลยครับ แห้งแกร่ง ฟรีเซอร์เก็บการ์ดพวก SR เก่าๆไปทำให้มันครบๆ Awaken เป็นตัว UR ให้หมดเลยภารกิจใหม่ของเรา โอ้โหดูจากทรงครับใช่เลยครับตู้นี้ครับเปิดตู้มาด้วยการให้โกฮังเราก่อนแบบนี้ครับมันโคตรชัดเจนเลยครับโกฮัง ultimate แดงดูจากทรงแล้ว บีลุสก็ยังดีนะเพราะว่า ระหว่างทางก็คงโอ้โหมันมีไม่กี่ตัวเองนะเนี่ยเอาจริงก็ดูน้อยๆนะควรจะได้ตัวใหม่ง่ายๆหน่อยเถอะ ฟีเจอร์กี่ตัวเองวะเมื่อกี้เนี่ยไอโกฮังเด็กไม่ต้องเสือกเสนอหน้ามานะแต่ผมว่าไม่น่ารอดน่าจะได้มันก่อนสักประมาณ4ใบก่อนที่จะได้โกฮังใหม่โคตรช้ำเลยบอกเลย ตู้กาชาแบบรู้อนาคตตัวเองอยู่แล้วเกมนี้ นะครับ ตัวฮาเลยเนี่ย <laughs> แต่ละใบนะครับ ดีๆทั้งนั้น กูรู้อยู่แล้วเลยครับว่ามันต้องมาทรงนี้นะฮะ1 2 3 4เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 6 feature เท่านั้นเองนะ6 Dokkan Festival เท่านั้นเองนะ พิกโกโลกับบีลุสเนี่ยเราน่าจะ เอามาปลดเส้นทางได้แน่ๆเมทัลคูลเลอร์ก็ยังได้แต่สองตัวหาเนี่ย นะ บีลุสก็ยังดีวะมาในคลิปนี้ครับเราจะไม่เอาโกหังใหม่ครับมึงไม่ให้กูง่ายๆกูรู้อะ กด <laughs> จนกว่าจะได้ก็ได้วะ มาครับไม่ให้ง่ายๆก็ไม่ว่าอะไรครับมาครับ ได้ยากก็ได้ยากวะ เอาเว้ยบายกายเว้ยมีอีกรอบไหมไม่มีโอ้ได้ supreme kai ว้าว ถือว่าดีเลยครับได้ของดีว่ะแต่ก็เท่านั้นแหละ <laughs> สิ่งที่เราอยากได้คือโกฮังแต่ถ้าแม่งให้ตัวข้างตู้มาแล้วให้ supreme kai มาแบบนี้มันบอกแล้วว่ามึงเหนื่อย เบื่อเลย เบื่อเลยนั่นนะคูลเลอร์อีกตัว โหนี่ multi นี้ดีเลยเนี่ยได้ทั้งเทาเซอร์ด้วย ได้ทั้งเมทัลคูลเลอร์อีกตัวหนึ่งนี่น่าจะดาวลุงแล้วนะขอดูแป๊บหนึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะหรือยังหรือขาดอีกหนึ่งเส้นทาง <coughs> โอ้ยไข่ตั้ง2เส้นทางได้เอ้ยไข่ตั้ง1เส้นทางใช่ไหมถ้าเกิดเอาไม่นี่หว่าเชี่ยดาวลุงไปแล้ว <laughs> ดูดิจะไม่ทันไรเลยดาวลุงไปแล้วคูลเลอร์แล้วอะ เปิดแค่ไม่กี่ multi เองอะแบบตู้ขยะเสียไปอีก1,000ตู้พวกนี้เสียไปอีกเท่าไหร่ได้ดาวลุงไปแล้วคูลเลอร์เฉยโอเคโอเคโอเคฮะเดี๋ยวก็มาปลดต่อแล้วกันนะ มาครับเรามาเปิดกันต่ออีก4 multi กูเบื่อจริงเลยเบื่อเบื่อ แม่งโอ้โหไม่มีหาเลยให้เลยแต่ว่าเราเปิดไป2 multi 4 multi แล้วได้2 multi แล้วได้ Dokkan Festival นะ ก็เท่ากับว่าได้2ตัว rate ก็ไม่ได้แย่แต่ดูท่าทางดวงนี่แหละที่มันจะไม่ให้ นะฮะนั่นแหละฮะ นั่นแหละครับโอ้โห <laughs> แต่ละตัวเนี่ยฮะ มังกรไปคูหัง มา multi ต่อไป ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับผมรอบนี้กูเกลือแล้วแน่นอนครับ กูเจ๊งแล้วแน่นอนครับผมโอ้โหเจ๊ง เบจิต้านี่ก็ว่าเจ๊งนะถือว่าเจ๊งนะเจ๊งยับแล้วมาเจ๊งอันนี้ต่ออีกอันหนึ่งโอ้โหแม่งเอ้ย เอาวะอย่างน้อยดวงดีตอน5 ปีกับ เบอร์วายตู้หลักก็โอเค ตู้หาแบบนี้โอ้โหแต่ละตัวโอ้โหเหี้ยแต่ละตัวขยะหนักๆทั้งนั้นเลย <laughs> ขยะขั้นรุนแรงทุกตัวไปครับเหลือแค่2 multi เท่านั้นเราเปิดแบบโคตรเร็วนะครับแบบหมดใจครับหมดหวังโคตรหมดลุ้นนะเอาจริงๆโอ้โหดูดิแต่ละอย่างไอ้เหี้ยเอ้ย บิวกูก็ไม่ได้แลกบิวมาเลยก็ได้นะทั้งนั้นนะ แต่ถ้าทางกูฮังน่าจะเหนื่อยครับน่าจะเหนื่อยแน่นอนนะครับหลายน่าจะหมดหลายพันนะครับ ได้เบจิโต้5 ปี <laughs> ทุย โอเคมาตีสุดท้ายเฮีย เพชรกูสลายไปกับสายลม โอ้โหกูไม่ลงคลิปได้ไหมเนี่ยแต่ละอย่างไม่มีเฮียอะไรเลยดีเลยเละเทะเละตุ้มเป๊ะ <laughs> เละตุ้มเป๊ะ แต่ละอย่าง โอเคครับผมบูล่า ไม่มีสัญญาณของความจะได้ตัวอะไรเลยครับจากทรงครับ บราดิชโอ้โหปลดอีกหนึ่งเส้นทางกี่เส้นทางเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการเปิดตู้โกฮังนะครับผมไม่ได้หาอะไรเลยครับเกลือแดกแบบทำใจไว้แล้วแบบหนักเลยนะนี่เท่ากับ400เมตร8 multi ได้แค่คูลเลอร์ปลดดาวลุงที่เหลือไม่ได้อะไรเลยอ้อได้ supreme kai ตัวหนึ่งโกฮังไม่ได้เดี๋ยวกดต่อไปจนกว่าจะได้แล้วกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เกลือจังหวะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สัตว์เอ้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคได้ทีแม่งเอ้ย